โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ ก็คือ ก็ มาจะร้อย sub แล้วนะผมขอขอโทษด้วยนะที่ผมเลิกทำไปนะสักพักหนึ่งก็ คือมันรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากทำนะก็อันนี้ก็คือขอโทษทุกคนอันนี้ถ้ามีเสียงลมอะไรผมขออนุญาตขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเพื่อเป็นการแบบฉลองเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็ได้ทำการเติมใน อาร์ โอ วี นะผมซึ่ง เราจะมาจัดตัวนี้กันนะผมซึ่งแบบ คือราคามันค่อนข้างจัดเลยนะผมซึ่งมันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะ คือผมเล่นตัวเนี้ยมาผู้อ่าทุกคนดูนะผมเล่นตัวนี้มาคือจนมันโล่นี้แล้วนะฮะคือไปถึงแบบ อันนี้แล้วอะอ่านักสู้ขั้นสูงแล้วคือแบบคือเล่นจนแบบ นะแต่เรายังไม่มีตัวเลยก็แล้วก็ราคามันอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ซึ่ง ถือว่าจัดมากนะผมเป็นตัวที่ราคาจัดแบบมากๆนะแล้วก็เป็นตัวที่ ถ้าพูดเลยง่ายๆก็คือ ulti มันสามารถเข้าและออกได้นะผมคือไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะผมหมายถึงว่ามันสามารถเอาเข้าไปได้นะ ulti แบบเปิดหรือ ulti ออกก็ได้เหมือนกันนะผมก็จัดกันเลย แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะผมนี่นี่ถือว่าเป็นการแบบฉลองนะเล็กๆน้อยๆสำหรับหนึ่ง ร้อย sub ผมอัดนะผมผมอัดวันนี้นะผมวันที่สิบสองมิยอนะผมดูเลยนะผม ผมจะลงคลิปนี้อีกทีนึงก็ต่อเมื่อนะครับอ่ามันหนึ่งร้อย sub นะผมก็ผมลงคลิปนี้เมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อมันหนึ่งร้อย sub เมื่อนั้นนะครับผมคืออาจจะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับผมนะแต่มันมีความหมายมากนะก็คือ คือมันเป็นถึงแบบ ยังไงอะแล้วเข้าแบบถึง สามหลักแล้วนะผมก็คือผมแบบ ตัวเลขสามหลักของแบบยอด sub นะผมดีใจโอ้ ก็โอเค ตามสภาพ <laughs> ก็ผมก็ ก็ได้ไปฝึกตัวมันมานะอันนี้ใครอยากเล่น add มาได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Noname เอฟ โบ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม